ประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยเห็นว่าการที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้นายกรัฐมนตรีเข้าชี้แจงในคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เพราะว่าไม่มีความเป็นธรรม นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรสแสดงความเป็นห่วงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช ให้เวลานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมน้อยเกินไปในการเตรียมตัวเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาในคดีทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว รวมทั้งยังเห็นว่าปปชไม่ให้ความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้
ระยะเวลาที่ปปช กำหนดให้ท่านนั้นแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ท่านนั้นเนี่ย สั้นจนเกินไป คือดูแล้วปปชไม่ได้ให้ความเป็นธรรม กับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนายกนะครับ คือมาตรฐานของปปชนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ไม่สามารถที่จะยอมรับได้
นอกจากนี้ประธานที่ปรึกษาสอรสยังฝากถึงองค์กรอิสระทั้งศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองผู้ตรวจการแผ่นดินปปชและกกต.ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุข รวมทั้งเห็นว่ากกต.ควรกำหนดวันเลือกตั้งให้ชัดเจนโดยเร็วเพื่อประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งครั้งใหม่ซึ่งรัฐบาลมีความพร้อมอยู่แล้ว